สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บนะครับ หลายท่านที่กำลังทำเว็บไซต์อยู่ หรือว่ากำลังเริ่มต้นทำเว็บไซต์ อาจจะมีคำถามว่าเราจะใช้ธีมอะไรดีใน Wordpress แล้วเราจะใช้ธีมฟรี หรือว่าธีมพรีเมียมแบบจ่ายเงินดี แล้วธีมแบบไหนล่ะที่จะเหมาะกับการทำเว็บไซต์แบบที่เราอยากได้ ในคลิปนี้ดูจบแล้วมีคำตอบแน่นอนครับ ก่อนรับชมวิดีโออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีเลยนะครับ ตอนนี้รับชมวิดีโอกันได้เลยครับ พลากรสอนสร้างเว็บ มาพูดถึงเรื่องธีมกันนิดนึงครับธีมก็คือองค์ประกอบส่วนหนึ่งนะครับในเว็บไซต์ที่เราทำด้วย Wordpress ซึ่งมีหน้าที่ที่จะทำให้หน้าตาของเว็บไซต์เราสวยงามนั่นเองนะครับ แต่ว่าธีมในปัจจุบันนะครับก็จะมีหลากหลายประเภทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เรามารู้จักกับธีม 2 ประเภทหลักๆ ที่มีอยู่ในโลกของ Wordpress กันก่อนครับ นั่นก็คือแบบที่ 1 Fixed Theme หรือธีมที่ทำมาสำเร็จรูปอยู่แล้วนะครับ กับอีกแบบหนึ่งนะครับ เราเรียกว่า Multi Purpose Theme ก็คือธีมที่สามารถปรับแต่งได้แล้วก็ใช้งานสารพัดประโยชน์นั่นเองนะครับ เรามาดูอย่างแรกก่อน สำหรับ Fixed Theme นะครับ ก็คือเราเน้นใส่ข้อมูลครับ แล้วก็จะได้รูปแบบตามที่ผู้พัฒนาธีมกำหนดมาเลยนะครับ ว่าแบบไหนก็เป็นแบบนั้นเลย อาจจะปรับแต่งได้บ้างเล็กน้อย อย่างเช่น เปลี่ยนโลโก้ เปลี่ยน background บ้างได้เล็กๆ น้อยๆนะครับ นอกจากนั้นครับธีมประเภทนี้ยังทำงานได้รวดเร็วด้วย เพราะว่าไม่ค่อยมีฟังก์ชันเสริมอื่นๆมากมาย เหมาะสำหรับเว็บที่ไม่เน้นการปรับแต่งนะครับ เน้นการลงข้อมูลอย่างเดียว อย่างเช่นเว็บบล็อกเว็บข่าวธรรมดานะครับ ที่ไม่ต้องการปรับแต่งมาก ตัวอย่างเช่นธีมที่เริ่มต้นมากับ Wordpress นั่นเองนะครับธีมเหล่านี้เป็น Fixed Theme ที่เราปรับแต่งได้เล็กน้อย แล้วก็เน้นการใส่เนื้อหาอย่างเดียว ทีนี้เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้างครับ เจ้าฝั่ง Multi Purpose Theme นะครับ ก็จะเน้นการปรับแต่งอย่างมากเลย เพราะว่ามีฟังก์ชันในการปรับแต่งที่หลากหลายนั่นเอง ปรับแต่งได้ตามที่เราต้องการเลย ตามที่เราต้องการในที่นี้ต้องบอกก่อนว่าอาจจะไม่ได้ 100% นะครับ แต่อาจจะปรับแต่งได้สัก 80-90% นะครับ ตามความสามารถของแต่ละธีมนั่นเอง ส่วนมากจะมีฟังก์ชัน Header and Footer Builder นะครับ ก็คือตัวปรับแต่งส่วนหัวของเว็บไซต์ที่มีโลโก้ มีเมนู แล้วก็ส่วน Footer ส่วนท้ายของเว็บไซต์ที่มี Copyright ต่างๆ นั่นเองครับ รองรับการจัดการหน้าด้วย Page Builder อย่างเต็มที่เลยนะครับ ในปัจจุบันนะครับ เวลาที่เราวางเนื้อหาแบบซับซ้อนเนี่ย เราก็จะมีเครื่องมือตัวหนึ่งที่เรียกว่า Page Builder เข้ามาช่วยจัดเนื้อหานั่นเอง ซึ่ง Multi Purpose Theme เหล่านี้เขาก็จะมีการรองรับ Page Builder เหล่านี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีสิ่งที่เรียกว่า Starter Kit นะครับ เจ้า Starter Kit ก็คือเทมเพลตเบื้องต้นครับที่เขาจะมีหน้าต่างๆที่สร้างเอาไว้แล้วนะครับด้วย Page Builder เนี่ยโหลดมาให้เราเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะครับ เราอาจจะโหลดมาให้มันดูสวยได้นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ เจ้าเทมเพลตเหล่านั้นมันมักจะไม่ตรงกับข้อมูลที่เรามีในเว็บไซต์ของเรานั่นเองนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือเจ้าธีมเหล่านี้นะครับ Multi Purpose Theme เนี่ยทำเว็บได้หลากหลายรูปแบบมากๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เว็บโรงเรียนก็ทำได้ เว็บองค์กรก็ทำได้ หรือว่าเว็บขายของออนไลน์ก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ ตัวอย่างเช่นธีมที่ชื่อว่า Astra Ocean WP Kadence หรือว่า Blocksy พวกนี้นะครับ ก็เป็น Multi Purpose Theme ทั้งหมดเลย เราสามารถไปดูกันได้ครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะครับ เราจะเริ่มต้นจากธีมที่มีเวอร์ชันฟรีที่เจ๋งๆก่อนนะครับผมเน้นย้ำเลยว่าเจ๋งๆนะครับ เพราะว่ามีธีมฟรีเยอะเหลือเกิน แต่ว่าบางธีมเนี่ยมันใช้ไม่ได้จริงนะครับ ตัวอย่างอันแรกเลยก็คือธีม Astra นั่นเอง ตัวนี้มีทั้งเวอร์ชันฟรีแล้วก็เวอร์ชันเสียตังค์นะครับ ซึ่งผมคิดว่าเวอร์ชันฟรีเนี่ยเราก็สามารถสร้างเว็บไซต์แบบธรรมดาได้แล้วนะครับ ถ้าไม่มีความพิสดารมากทำได้แน่นอนนะครับธีมต่อมานะครับเราไปที่ตัวนี้นะครับ Kadence Theme นะครับ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ออกมาทีหลัง Astra นะครับ แต่ว่าผมลองใช้แล้วนะครับ มันก็มีฟังก์ชันที่คล้ายๆกันเลยนะครับ แล้วก็การปรับแต่งที่คล้ายๆกันด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าใครชอบค่ายไหนมากกว่ากันนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยธีมที่เป็น Multi Purpose Theme ทั้งหลาย มักจะทำฟังก์ชันมาใกล้เคียงกันมากนะครับ อย่างเช่น Header and Footer Builder เนี่ย ตอนแรก Astra ไม่มีนะครับ แต่พอเวอร์ชัน3เนี่ยเขามีแล้วนะครับ เจ้า Kadence Theme เนี่ยกับอีกธีมหนึ่งที่ผมใช้งานอยู่นะก็คือ Blocksy Theme นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขามี Header Footer Builder มาก่อนนะครับ ซึ่งทั้ง 3 ธีมนี้ผมมีการใช้งานอยู่แล้วทั้งหมดนะครับในส่วนตัวนะ ซึ่งข้อดีของแต่ละธีมเนี่ยผมเอาจุดเด่นของแต่ละธีมเลยดีกว่านะ ก็คือธีม Astra นะครับ เป็นธีมที่คนนิยมใช้เยอะมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความเข้ากันได้นะครับ หรือว่า compatible นะกับปลั๊กอินอื่นๆ อีกมากมายเลยนะครับ ที่ WordPress มีให้โหลดนั่นเองนะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเว็บไหนเนี่ยมีการใช้ปลั๊กอินเยอะๆนะครับ Astra เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดี เพราะว่าค่อนข้างจะเข้ากับปลั๊กอินได้หลายตัวนะครับ และที่สำคัญครับ เราจะเห็นว่ามันมีเนี่ย save 63%อะไรบ้างนะครับ 40%ของแต่ละค่ายบ้างเนี่ย อันนี้มันเป็นเพราะว่าฤดูกาลนี้ที่เราอัดวิดีโอนี้อยู่นะครับ มันเป็นเทศกาลลดราคานะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์เอาไว้ให้ ถ้าท่านไหนสนใจในเวอร์ชั่นที่เป็นพรีเมียมของแต่ละค่ายธีมเนี่ยก็เข้าไปดูกันได้นะครับ ซึ่งจะจัดอยู่ไม่กี่วันนะครับตรงนี้นะทั้ง 3 ค่ายเลยนะครับ และผมอยากจะบอกว่าอยากจะร้องไห้มากๆเลยนะครับ เวลาเห็นราคาเพราะว่าผมซื้อไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เจ้าราคาเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ราคามันเท่าไหร่นะ เนี่ยนะครับผม Full Bundle นะครับนี่ อันนี้เนี่ย 219 ลดเหลือ 131 อย่างนี้ เห็นแล้วก็ร้องไห้ทันทีเลย แล้วยิ่งถ้า Lifetime License เนี่ยเขาก็จะมีส่วนลดให้เล็กน้อยนะครับ Lifetime เนี่ยคือตลอดชีพนะครับ แล้วก็ใช้กี่เว็บก็ได้ด้วย ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึง License Model ของธีมเนี่ยในลำดับต่อไปนะครับอ่ะพอมาถึง Kadence เนี่ยพูดถึงจุดเด่นของมันหน่อยนะครับ จุดเด่นของ Kadence นะครับผมก็คือการที่มีตัวเลือกให้ปรับแต่งอย่างมากมายเลยในเวอร์ชันฟรี ก็สามารถทำเว็บไซต์สวยๆ ได้แล้วนะครับ เรียกได้ว่า Astra เนี่ยคนใช้เยอะ compatible หรือว่าเข้ากันได้กับปลั๊กอิน ส่วน Kadence ก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของการปรับแต่ง มาถึงอีกธีมหนึ่งนะครับ ก็คือธีมที่ผมใช้งานอยู่เหมือนกันนะ ก็คือ Blocksy ครับ Blocksy เนี่ยเรียกว่าสวยตั้งแต่ยังไม่ได้ปรับแต่งนะครับผม ก็คือเวลาที่เราลงธีมไปแล้วเนี่ยค่าเริ่มต้นของมันเนี่ยค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียว อย่างเช่นถ้าเราเลือกต้นเริ่มต้นให้มีเงาเงาที่เขาเซตมานะครับ ค่าต่างๆเนี่ยมันสวยแล้วเราไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรมากนะครับ แล้วก็การปรับแต่งของเขาเนี่ยยังค่อนข้าง smooth อีกด้วยนะครับ แล้วนี่ก็คือจุดเด่นของทั้ง 3 ธีมนั่นเองครับ สำหรับเจ้า Multi Purpose Theme นะครับ ก็จะแบ่งเป็น 2 ประเภทย่อยๆ อีกนะครับ ก็คือเจ้า With Builder กับ Support Builder นั่นเอง เจ้า With Builder หมายความว่ามันมี Page Builder ยี่ห้อเดียวกับธีมนะครับ ติดมาด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนเจ้า Support Builder เนี่ยไม่มี Page Builder เป็นของตัวเอง แต่ว่ารองรับการใช้งาน Page Builder ยี่ห้ออื่นๆ นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าข้อดีข้อเสียเป็นอย่างไร ข้อดีของเจ้า With Builder เนี่ยก็คือสวยงามแบบ built in มาเลยนะครับ ให้เรานึกถึงตอนที่เราทำบ้านนะครับ แล้วก็ซื้อเฟอร์นิเจอร์นะครับ เป็นแบบ built in มันก็จะเข้าตามมุมต่างๆของบ้านได้อย่างสวยงาม เพราะมัน built in มานั่นเอง ส่วนข้อเสียก็คือไม่มี extension เสริมนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราสร้างเฟอร์นิเจอร์แบบ built in ขึ้นมานะครับเราสร้างเคาน์เตอร์ขึ้นมา เราอยากจะมีลิ้นชักเพิ่ม มันไม่มีตัวลิ้นชักซื้อมาใส่เสริมเข้าไปได้นะครับ ยกเว้นว่าต้องเจาะ built in นั้นเลยนะครับ ก็คือการ customize code นั่นเอง แล้วที่สำคัญกว่านั้นนะครับ ถ้าธีมไหนที่มี Page Builder มาด้วย แล้วเราสร้างเว็บด้วยธีมนั้นไปแล้วนะครับ เราจะย้ายธีมเนี่ยย้ายไม่ได้นะครับ เพราะว่าหน้าที่เราสร้างไว้ด้วย Page Builder นะครับ มันก็จะถูกล็อกให้ใช้ Page Builder นั้นไปตลอดนะครับ ถ้าเราย้ายธีมที่ไม่มี Page Builder ยี่ห้อเดียวกับธีมนั้นอยู่นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะใช้งานหน้านั้นได้ ต้องสร้างใหม่สถานเดียวเท่านั้นเลยนะครับ ทีนี้มาดูข้อดีของ Support Builder กันบ้างนะครับ เจ้า Support Builder เนี่ยก็คือรองรับอยู่แล้วการใช้งาน Page Builder ได้หลาย ๆ ยี่ห้อ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทุกยี่ห้อนะ มันก็ได้ประมาณ 80-90%ของ Page Builder ในตลาดนะครับ ยี่ห้อดัง ๆ ที่เราเห็นกันอย่างเงี้ย อย่าง Elementor อย่างนี้ใช้งานได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนข้อเสียของมันก็คือมันอาจจะไม่ได้สวยงามเท่าแบบ built-in 100% นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เข้ากับธีม 100% นะ เวลาที่เราใช้ builder ต่างๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราสามารถที่จะทำให้มันตรงกับความต้องการของเราได้ แค่นั้นก็เพียงพอแล้วครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีอีกคำศัพท์หนึ่งนะครับที่ทำให้เราสับสน Theme Builder ครับมาจากไหนนะครับผม Theme Builder นั้นนะครับ เอาไว้สร้างรูปแบบธีมที่ต้องการนะครับ ไม่ใช่สร้างธีมนะคนละอย่างกับการสร้างธีมนะครับ เพราะว่าเจ้า Theme Builder มันไม่ใช่ธีม แต่มันเป็นปลั๊กอินนะครับ ส่วนมากเจ้า Theme Builder นะครับ พัฒนามาจาก Page Builder นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Elementor นะครับ ก็มีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Theme Builder อยู่ข้างในตัวมันนะครับ ในเวอร์ชั่นที่เป็นเวอร์ชัน Pro หรือเวอร์ชันที่เสียตังค์นั่นเองนะครับ แต่ผมจะบอกว่าเจ้าฟีเจอร์ที่เป็น Theme Builder เนี่ย มันสามารถทำได้อิสระก็จริง แต่กว่าจะทำได้นะครับ ก็ใช้เวลาอย่างนานเลยนะครับ สู้เรามีธีมที่ปรับแต่งแบบง่ายๆดีกว่า แล้วก็ใช้งาน Page Builder ในฟังก์ชันที่เป็นการสร้างคอนเทนต์ของมันก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปเสียเงินมากมายด้วย ถ้าเราไม่ได้ใช้เจ้าฟีเจอร์ตรงนั้นนะครับ หรือว่าความสามารถตรงนั้นของเจ้า Theme Builder หรือว่า Page Builder ที่กลายร่างไปนั่นเองครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับ นอกจาก 3 ธีมที่ได้แนะนำไปแล้วนะครับ อย่างธีม Astra ที่มีเวอร์ชันฟรีนะครับ Blocksy ตัวนี้ก็มีเวอร์ชันฟรีเหมือนกัน ส่วน Kadence อันนี้ก็มีเวอร์ชันฟรีเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ดีด้วยนะทั้ง 3 ธีมนี้นะครับ ต่อมานะครับธีมที่ไม่มีเวอร์ชันฟรีก็ได้แก่เจ้า Flatsome นะครับธีมยอดฮิตเหมือนกันนะ เอาไว้ทำเว็บไซต์ที่เป็นร้านขายของออนไลน์เลย ซึ่งเจ้าธีม Flatsome เนี่ยมันเป็นธีมประเภทเห็นไหมครับ Multi Purpose Theme เห็นไหมครับแต่ว่าเจ้าธีม Flatsome เนี่ยมันเป็นประเภทที่เรียกว่า built-in นะครับผมนี่ built-in with builder นะครับผมก็คือเขามี page builder ของตัวเองที่ชื่อว่า UX Builder นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะ scroll ไปให้ดูนี่ Page Builder เขาหน้าตาอย่างนี้นะครับก็ข้อดีข้อเสียเราพูดไปแล้วนะครับ แต่ว่าธีม Flatsome เนี่ยข้อดีของมันก็คือเป็นธีมที่ประหยัดมากสำหรับผู้เริ่มต้นที่ต้องการใช้ธีมพรีเมียมนะครับทำเว็บไซต์เว็บเดียวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวราคาตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันนะครับ เอาเป็นว่าเจ้าธีม Flatsome เนี่ยซื้อไปเลย 35 เหรียญนะครับ แล้วก็ใช้ได้ตลอดชีพ แต่ใช้ได้แค่ 1 เว็บไซต์นะครับผมเดิมเนี่ยมัน 59 ตอนนี้มันลดราคา จะสังเกตว่าตอนนี้ทุกเว็บมันลดราคาหมดเลย เพราะว่าผมอยู่ในช่วงเทศกาลของเขานั่นเองนะครับ ต่อมาอีกธีมหนึ่งอันนี้ยอดฮิตเหมือนกันนะ ก็คือธีม Newspaper นะครับ Newspaper เนี่ยเป็นธีมที่เอาไว้ทำบล็อกหรือว่าทำเว็บไซต์ข่าวได้ดีมากๆนะครับ เพราะว่ามันมีคุณสมบัติในเรื่องของการสร้างโพสต์ grid ต่างๆนะครับแบบนี้ลักษณะนี้เดี๋ยว scroll ลงมาให้ดูดีกว่านะครับ มันจะมีให้เราดูเนี่ย อันนี้เขามาทำรองรับ e-commerce ตอนหลังๆนะ ตอนแรกๆเนี่ย e-commerce เนี่ยยังไม่ค่อยดี ตอนนี้เขาเริ่มทำ e-commerce เข้ามาแล้ว โอเค scroll ลงมาแล้วเนี่ยโอเคนี่ มันจะมี grid แบบนี้เป็นช่องแต่ละช่องก็คือข่าวนั่นเองนะครับ แล้วก็มี list ต่างๆ มากมายนะครับที่เป็นคุณสมบัติของธีม Newspaper นะครับ ซึ่ง Page Builder หลาย ๆ ตัวนะครับ ยังไม่มีคุณลักษณะแบบนี้นะครับ ยังไม่มี grid แบบนี้นั่นเอง ซึ่งธีมทั้ง2ธีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Flatsome หรือ Newspaper เนี่ย อยู่บนเว็บที่ชื่อว่า Theme Forest ซึ่งเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะครับ แล้วก็ลิงก์ที่หน้าราคาเลย เวลาที่มันมีเทศกาลลดราคา เราก็จะได้ซื้อในราคาที่ลดลงนั่นเองนะครับ ซึ่ง2ธีมนี้ผมก็มีใช้งานอยู่นะ ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่เป็นเว็บข่าวนะครับผม แล้วก็เว็บไซต์ e-commerce แบบง่ายๆนะครับ ก็จะใช้ Flatsome นั่นเองนะครับแล้วนอกจากนั้นเมื่อกี้ผมพูดถึง Theme Builder ก็ต้อง Elementor นะครับElementor เนี่ยลองดูนะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆขึ้นมาเนี่ย Web Designer นะครับผม สามารถที่จะดีไซน์เว็บไซต์ได้ตามต้องการเลย เพราะว่ากำหนดส่วนหัวส่วนท้ายได้เลยใน Elementor ต้องเวอร์ชัน Pro นะ ซึ่งตอนนี้ก็เช่นเดิมครับ ลดราคาตามเทศกาลนะครับ เดี๋ยวโพสต์ลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิม อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ อีกยี่ห้อหนึ่งเนี่ยลองมาดูนะ ไอตัวนี้ Croco Block นะครับ ก็ทำตัวเป็น Theme Builder เหมือนกัน แต่ว่า Croco Block เนี่ยมันประหลาดอย่างหนึ่งนะ มันจะใช้งานอยู่บน Elementor แต่เราไม่ต้องไปซื้อ Elementor Pro นะครับ ใช้ฟีเจอร์ของมันก็สามารถทำ header footer ได้นะครับ แล้วก็ปรับแต่งส่วนต่างๆของเว็บได้ ตอนนี้เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็น Elementor อย่างเดียว เดี๋ยวนี้มันเป็น Gutenberg หรือว่า Block Editor ได้ด้วยบางอย่างนะครับ ถ้าเราดู Product เขาเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันมีทั้ง Elementor ทั้ง Gutenberg ที่สามารถใช้งานได้ในบางปลั๊กอินของเขานะครับทีนี้ เจ้าราคาของเขาเนี่ย ตัวนี้เนี่ยราคาสูงมากผมบอกเลย แต่ว่าเอาไว้ทำเว็บไซต์ที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ เพราะว่ามันมี Dynamic อย่างตัวปลั๊กอินที่ชื่อว่า Jet Engine ในการสร้าง Custom Post Type นั่นเอง ตอนนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยราคาตรงเนี้ยไอ้ Lifetime เนี่ยหรือตลอดชีพ Unlimited Site ก็คือไม่จำกัดเว็บไซต์นะครับ มันอยู่ที่ประมาณ 230 กว่าเอง ถ้าผมจำไม่ผิดนะเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ตอนนี้เนี่ยขึ้นราคาเป็น 750 แล้วตอนที่เทศกาลลดเหลือ 525 เนี่ย ราคาค่อนข้างสูงเลย ที่สูงก็เพราะว่าแต่ละค่ายแต่ละเจ้านะครับผมเขาก็เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมานะครับ แล้วรู้ว่าของตัวเองดีก็เลยขึ้นราคาได้นะครับ ยังไงคนก็ซื้อไปใช้นั่นเองนะครับ เพราะว่ามันง่ายมากนะครับกับการที่เราซื้อปลั๊กอินมาใช้ เพราะเราไม่ต้องเขียนโปรแกรมเข้าไปในการทำเว็บไซต์ Wordpress นะครับ นานๆผมถึงจะเขียนโปรแกรมเข้าไปที ถ้ามันจำเป็นนะครับผม ถ้าเกิดว่ามันมีฟีเจอร์ไหนที่มีปลั๊กอินอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะเลือกหยิบปลั๊กอินมาใช้ก่อนนะครับ แต่ถ้าปลั๊กอินนั้นมันไม่ดี เราถึงจะเขียนโปรแกรมเข้าไปนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะใช้เจ้าธีมเนี่ยรุ่น Pro หรือรุ่นพรีเมียมดีหรือเปล่า หรือว่าใช้แค่เวอร์ชันฟรีก็พอแล้วนะครับ หลักการพิจารณาเป็นแบบนี้ครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราอย่าตัดสินใจไปซื้อ เพราะเห็นว่ามันสวยงามนะครับผมหลายคนอาจจะทักท้วงว่าอ้าวอาจารย์ถ้าธีมไม่สวยเนี่ยแล้วเราจะไปซื้อมันมาทำไมนะครับ ความสวยงามเนี่ยมันเป็นภาพลวงตานะครับผมความสวยงามเราสามารถทำขึ้นมาได้นะครับ โดยเฉพาะรูปประกอบเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราเห็นว่ามันสวยงามนะครับ การจัด layout เนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ถ้ารูปสวยเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าธีมนั้นมันสวยนะครับ เราต้องพิจารณาอย่างละเอียดนั่นเองนะครับ ซึ่งธีมแต่ละธีมในปัจจุบันนะครับ เวลาเขาทำโชว์เนี่ยมันก็จะสวยงามเหมือนกันไปหมดนะครับ เพียงแต่ว่ามันก็อาจจะมีรูปแบบแตกต่างกันไปบ้าง แล้วบังเอิญว่าเราไปถูกใจรูปแบบที่เขาปั้นมาให้เราดูครับ แต่สิ่งที่เราเห็นว่าสวยเนี่ยเราไม่มีทางรู้เลยครับว่าไอ้หน้าตาแบบเนี้ยมันทำยากหรือมันทำง่ายอยู่ภายในนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องดูลึกลงไปอีกว่า แล้วมันใช้งานง่ายหรือยากประการใดนั่นเองนะครับ ถ้าสวยแล้วมันยากมากเนี่ยมันก็เสียเวลาเราถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันกลางๆเนี่ยแต่ว่ามันใช้งานง่ายเนี่ยก็ทำให้เราทำเว็บได้เร็ว ผมว่าแบบที่2เนี่ยน่าจะดีกว่าสำหรับคนที่ทำเว็บไซต์นะครับ สิ่งที่เราต้องคิดในข้อที่ 2 ก็คือเจ้าเวอร์ชันฟรีเนี่ยบางทีเราใช้งานก็เพียงพอแล้วนะครับ มันมีสิ่งไหนอีกบ้างนะครับที่ในเวอร์ชันฟรีเนี่ยมันไม่มีจนทำให้เราต้องไปซื้อเวอร์ชัน Pro นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องคิดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราอยากได้ header แบบ sticky นะครับ หรือว่าแบบที่มันค้างไว้อยู่ด้านบนเวลาที่scroll หน้าเว็บนะครับ อันเนี้ยบางธีมเวอร์ชันฟรีมันไม่มี แต่มันก็จะมีในเวอร์ชัน Pro นะครับ หรือในสมัยก่อนนะครับ เวลาที่เราใช้เวอร์ชันฟรีเนี่ย มันมักจะไม่ยอมรองรับเจ้า WooCommerce นั่นเองนะครับผมไม่ยอมรองรับการทำเว็บขายของออนไลน์ แต่พอมันมีคู่แข่งขึ้นมา 2-3 เจ้าขึ้นมาเนี่ย แต่ละเจ้าเขาก็อยากดึงลูกค้าเขาก็เลยทำรองรับเจ้าเว็บขายของออนไลน์ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เวอร์ชันฟรีของธีมต่างๆ ที่ผมยกตัวอย่างไปนะครับ มันก็จะรองรับการทำเว็บขายของออนไลน์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันแข่งขันกันมากนั่นเอง สิ่งที่ต้องพิจารณาข้อที่ 3 ครับนอกจากเวอร์ชันฟรีไม่มีแล้ว เราอาจจะต้องดูว่าถ้าขาดฟังก์ชันของเวอร์ชัน Pro ไปเนี่ย มันจะกระทบกับยอดขายหรือเปล่า หรือว่ากระทบกับการใช้งานของลูกค้าหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าจะต้องรองรับการหยิบของใส่ตะกร้านะครับผม แล้วก็มีเมนูแบบ fly out แบบง่ายๆ อย่างเงี้ย มันกระทบกับการใช้งานของผู้ใช้นะครับ ก็ตัดสินใจซื้อได้นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งมีความสามารถในการสร้างบล็อกกิจนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยดูเห็นแล้วมันดูง่ายนะครับแบบนี้ อันนี้คือเรียกว่ากระทบต่อการใช้งาน แล้วก็กระทบต่อยอดขายแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเราบอกว่า เอ๊ะ ไอแบบนี้เนี่ยมันสวยแล้วเราชอบนะครับผมจำไว้เลยนะครับว่าเวลาการทำเว็บไซต์นะครับ อย่าไปทำตามสิ่งที่เจ้าของเว็บเนี่ยชื่นชอบนะครับ เราต้องทำในสิ่งที่เห็นว่าลูกค้าของเราเนี่ยใช้งานได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ทำให้เราขายของได้มากกว่าการที่เจ้าของเว็บหรือว่าเจ้าของบริษัทชอบนะครับ อันนี้ผมมี case study เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเจ้าของเว็บไซต์เนี่ยหรือว่าเจ้าของบริษัทบางที่นะครับจะชอบทำมากเลย slider นะครับ slider นะครับผมก็พยายามนำเสนอนะครับ บอกว่า slider มีได้นะ แต่อย่าทำหลายแผ่นมากเกินไปนะครับ บางที่จะทำต้อง 5-6 แผ่นนะครับ แต่เวลาคนดูเว็บจริงๆเนี่ยเขากดสไลด์2ทีเขาก็เบื่อแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาดีๆ ว่าจะทำอะไรนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะทำตามใจเจ้าของเว็บอย่างเดียวนะครับ ให้เราดูความต้องการของผู้ใช้งานของเว็บเราด้วยนะครับ แล้วก็เว็บเราก็จะได้มีคุณภาพต่อการใช้งานของผู้ใช้งานต่างๆ นั่นเองนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับ สิ่งที่ต้องพิจารณาเลยก็คือราคาต้องพอรับได้นะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยราคาจะมี 3 แบบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูของแต่ละธีมอีกทีนะครับ แบบที่ 1 ซื้อ 1 ครั้งใช้ได้ 1 เว็บ และอัปเดตตลอดชีพนะครับ อันนี้คือธีมแบบประหยัดนะครับ ซึ่งส่วนมากมาจาก ThemeForest นั่นเอง แบบที่ 2 ครับ ซื้อ 1 ครั้งแต่ใช้งานได้หลายเว็บครับ แต่ว่าต่ออายุรายปีนะครับ อย่างเช่นปีละ 59 เหรียญเป็นต้นนะครับ แบบที่ 3 ครับ ซื้อ 1 ครั้งแต่ว่าใช้ได้หลายเว็บไซต์ แล้วก็ใช้งานได้ตลอดชีพด้วย อันนี้คือแบบ Lifetime นะครับ ซึ่งแบบที่ 3 ผมบอกก่อนเลยว่ามันเสี่ยงมากนะครับ เหมือนการที่เราเอาเงินไปลงทุนแล้วไม่รู้ว่าบริษัทเหล่านั้นจะอยู่ได้อีกนานหรือไม่นะครับ แต่ส่วนมากนะครับผมก็มีซื้อไว้นะไอ้แบบตลอดชีพนะครับ ถ้าดูแล้วบริษัทมันดูน่าเชื่อถือนะครับ อย่างเช่นบริษัทที่ทำธีมหลายๆธีมอย่างเช่นธีม Astra เนี่ยก็อยู่มานานแล้วนะครับธีมที่เป็นKadence เนี่ยก็อยู่มานานแล้วเหมือนกัน ก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับในบางธีมนะครับที่มี Lifetime นั่นเอง แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็เป็นการเสี่ยงดวงนะครับว่าบริษัทนั้นจะอยู่กับเราไปอีกนานหรือไม่นะครับ อันนี้ต้องดูนะครับแล้วก็อีกธีมหนึ่งนะครับที่มี Lifetime อยู่แล้วก็อยู่มานานแล้วก็จะเป็นธีม Divi ของ Elegant Theme นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูด้วยนะครับเรามาดูโมเดลของเขากันบ้างว่ามีแบบไหนกันบ้างในแต่ละธีมราคาเป็นยังไงกัน สำหรับเจ้าธีม Divi นะครับ ซึ่งผมกำลังเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นค่ายธีมอีกค่ายหนึ่งซึ่งอยู่มานานแล้วนะ ก็จะมีแบบ pricing ที่เป็นแบบ lifetime นะครับ ซึ่งธีม Divi เนี่ยอันนี้ผมบอกก่อนนะว่ามันจะไว้ใช้สำหรับกรณีที่เว็บไซต์เราเนี่ยต้องการดีไซน์แบบจัดๆเลยนะครับผม เพราะว่ามันมี Page Builder ที่ชื่อว่า Divi Builder ของมันเองนะครับ ซึ่งมีทั้งรูปแบบ plugin แล้วก็รูปแบบของธีมนะครับ มาแยกกันเลยนะครับ เราสามารถนำ plugin Divi เนี่ยไปใช้กับเจ้าธีมอื่นๆก็ได้นะครับ แล้วก็ลองดูว่ามัน compatible กันหรือเปล่าอ่ะทีนี้มาดูราคาเห็นไหม รายปีนี่ 89 เหรียญต่อปี แต่ใช้งานได้ Unlimit เว็บไซต์นะครับ นี่ Lifetime Access นี่ Pop Up Promotion จริงๆ นะ Lifetime 249 ใช้งานได้ Unlimit เหมือนกัน แต่ว่า support กับอัปเดตแบบตลอดชีพไปเลย ก็คือซื้อแบบครั้งเดียวนั่นเอง one time นะครับ ซื้อกับบริษัทที่น่าเชื่อถือเท่านั้นนะครับ lifetime เน้นย้ำAstra ก็เหมือนกันนะ Astra เนี่ยก็จะเป็นโมเดลคล้ายๆ Divi เลยนะ แต่ก็จะมีตรงนี้annual ฝั่งนี้ annual ถ้าเกิดปรับฝั่งนี้ก็จะเป็น lifetime นะครับ เราปรับได้ ปรับไปปรับมาได้อย่างนี้เอารายปีก่อน รายปีเนี่ย ตอนนี้ก็เหลือ 44 เหรียญนะ ใช้งานได้ unlimit แต่ว่าเจ้า Astra เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า bundle พ่วง plugin เสริมขึ้นมานะ อย่างเช่นพ่วง Elementor Add-on เพิ่ม Beaver Builder Add-on ถ้าเราใช้ Elementor ก็ Elementor ไปนะ ส่วน Growth Bundle ของเขาก็จะมี plugin อื่นๆเพิ่มมานะครับอย่างเช่น เจ้าตัว Schema Pro Convert Pro Convert Pro นี่ไว้ทำ Pop Up นะครับผม Pop Up เวลาที่คนเข้ามาแสดงโปรโมชั่นต่างๆ ส่วน Lifetime เป็นยังไง Lifetime ก็จะเป็นราคาตามนี้เลย อันนี้ก็เหมือนกันนะ ที่ผมเห็นตอนแรกเนี่ยมันอยู่ที่ 200 กว่า ตอนนี้เนี่ยไป 500 กว่าละ ซึ่งตอนนี้ลดราคาอยู่ด้วยนะครับ ก็รีบตัดสินใจนะ พวกนี้ราคาขึ้นทุกปีเลยนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะส่วน Blocksy นะ Blocksy บ้างไปดู pricing กันบ้างนะครับผม pricing ของ Blocksy เนี่ยก็จะคล้ายๆกับเจ้านี่เห็นไหม annual กับ lifetime ปรับไปปรับมาได้ ก็จะคล้ายกับตัว Astra นะ แต่ว่าอันนี้ราคายังถูกอยู่เพราะว่าเป็นธีมที่ค่อนข้างจะใหม่เห็นไหม lifetime เนี่ย210 เองนะครับผมค่อนข้างใหม่อ่ะส่วน Kadence ก็ view pricing เหมือนกันนะ pricing ก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ อันนี้คือรายปีนะที่เห็นเนี่ย เราต้องสังเกตตรงนี้ดีๆนะครับ renew annually ก็คือเป็นรายปีนะ ส่วน lifetime น่าจะอยู่ข้างล่าง ก็คือตรงนี้ lifetime full bundle ใช้ได้ unlimit website นะครับ พวกนี้ unlimit อยู่แล้วนะ เห็นไหม unlimit site unlimit site unlimit site ก็คือใช้งานได้ไม่จำกัดเว็บนั่นเองนะครับ แต่ว่าเอาไปขายต่อไม่ได้นะ หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าเราไปซื้อแบบ unlimit พวกนี้แล้วเนี่ยเอาไปแจกฟรีได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการตรวจสอบว่าเราเอาไปแจกฟรี หรือใช้แบบ misuse หรือว่าผิดวัตถุประสงค์ของธีมต่างๆ หรือว่าปลั๊กอินต่างๆเนี่ยนะครับ เราจะโดน ริบ license ไปเลยนะครับ เพราะว่ามีอยู่ในข้อตกลงและเงื่อนไขในการขายอยู่แล้วนะครับ พวกนี้ไม่ใช่ซื้อมาแจกได้นะครับ หลายๆตัวเลย Elementor นี่ก็เหมือนกันนะ ซื้อแบบพัน site เอาไปแจกนี่ก็ใช้ไม่ได้นะครับผม ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามันให้ owner โดย Developer คนนั้นนั่นเอง อันนี้ต้องระวังนะครับทีนี้เรามาลองดูธีม Flatsome บ้าง Flatsome เนี่ย 59 เหรียญนะ เมื่อกี้เนี่ยเราเห็นว่า Astra เนี่ยถ้าเป็นแบบรายปีเนี่ย44 เหรียญ ใช้งานได้ Unlimit เว็บไซต์นะครับ แต่ว่าจ่ายรายปีนะ จ่ายทุกปี ส่วน Flatsome 59 เหรียญ ถ้ายังไม่ลด ถ้าลดแล้ว 35 เหรียญ อันนี้จ่ายครั้งเดียวนะครับ ใช้ได้เว็บเดียว แล้วก็ใช้งานได้ตลอดชีพ เหมาะสำหรับคนที่ทำเว็บไซต์ไม่เยอะนะครับ ทำเว็บไซต์เนี่ยแค่อาจจะเป็นเว็บเดียวหรือว่า 2 เว็บอย่างนี้นะครับ ก็ซื้อไปมันก็คุ้มเลยใช้งานได้ตลอดชีพ แต่ว่าย้ายธีมเนี่ยต้องคิดดูดีๆนะว่าเราเนี่ยมีโอกาสที่จะย้ายธีมหรือเปล่านะครับในอนาคต ส่วน Newspaper ก็จะเป็นธีมยอดนิยมสำหรับการทำเว็บข่าวเว็บบล็อก License เนี่ยเหมือนกันนะครับ ในค่ายธีมที่เป็น ThemeForest นะครับ สิ่งที่เขามาวางขายเนี่ยลักษณะของ license ก็จะเป็นเว็บเดียว ครั้งเดียวตลอดชีพแบบนี้เลยนะครับ ไม่ใช่ฟูกาคานะ เว็บเดียวเม็ดเดียวครั้งเดียวอย่างนี้นี่นะครับผมโอเค ต่อมา Elementor ก็เหมือนกันนะ Elementor เนี่ยพวกราคา pricing นะครับ ก็จะเป็นรายปีนะ Elementor ไม่มีตลอดชีพนะ มีหลายแพ็กเกจเลยรายปีเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่ารายปีเขาก็จะแบ่งเป็นอัน1เว็บไซต์ 3 เว็บไซต์ 25 เว็บ 100 เว็บ 1000 เว็บแบบนี้นะครับส่วน Croco Block ก็จะแบ่งเป็น all inclusive แบบรายปีนะครับนี่รายปีแล้วก็ one time lifetime ก็จะมีบอกว่ามันมีไม่มีอะไรบ้างใช้ได้กี่เว็บนะครับ อันนี้ 1 เว็บนะ อันนี้ unlimit เว็บ unlimit เว็บเป็นต้นนะครับElegant Theme เมื่อกี้เราดูไปแล้ว แล้วนี่ก็เป็นโมเดลในเรื่องของราคาต่างๆนะครับ ที่เราจะซื้อหาธีมกันนะครับ สรุปแล้วแนะนำอย่างไรดีนะครับสำหรับคนที่ทำเว็บไซต์ใหม่ๆแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่คิดอะไรมากนะ ผมก็จะแนะนำ Astra นะ Astra เลย เพราะว่า Astra เนี่ยมีเวอร์ชันฟรีนะครับให้เราไปใช้อยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่ Astra ก็ Kadence ครับ 2 อย่างเลย Blocksy ก็ได้นะ Astra เนี่ยมันดีตรงที่ว่าผู้เริ่มต้นใหม่ไม่ปวดหัวมาก เพราะมันสามารถใช้งานกับปลั๊กอินได้ค่อนข้างหลากหลายมากๆเลย เพราะว่าปลั๊กอินหลายๆตัวก็ทำให้มัน compatible หรือว่าเข้ากันได้กับ Astra เพราะว่ามันเป็นธีมดังนั่นเองนะครับ ส่วนเจ้า Kadence นะ Kadence มันมาใหม่ไง แล้วก็ Blocksy เนี่ยมันมาใหม่ไม่นานนะครับ บางปลั๊กอินเนี่ยอาจจะยังไม่ compatible แต่ว่าด้วยเนื้อธีมเองเนี่ยมันดีนะทั้ง2ธีมเลยนะครับ Kadence ก็ตัวปรับแต่งเยอะ Blocksy ก็ดูสวยนะครับ อันนี้ก็ลองไปชั่งน้ำหนักหรือลองใช้งานดูนะครับ ส่วนเจ้าธีมอื่นที่ผมเคยแนะนำก่อนหน้านี้อย่างเช่น Ocean WP Generate Press อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เนี่ยผมไม่ได้แนะนำแล้วเพราะว่าในเวอร์ชันฟรีของมันสู้ Astra Blocksy แล้วก็ Kadence ไม่ได้แล้วนะครับ เจ้า 3 ตัวนี้ปรับแต่งได้เยอะกว่ามากๆนะครับส่วนใครที่กำลังมองหาธีมทำเว็บขายของออนไลน์เนี่ยแล้วเราอยากจะทำแค่เว็บเดียวนะแล้วก็เป็นการทำเว็บขายของออนไลน์ขั้นพื้นฐาน แต่ต้องการความสวยงามเนี่ย Flatsome ก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ถ้าเราไม่คิดว่าจะย้ายธีมไปไหนนะส่วนใครที่กำลังจะทำเว็บข่าวตัวนี้เลยนะ Newspaper แน่นอนนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำให้ใช้นะ เพราะว่า Newspaper เนี่ยค่อนข้างสำเร็จมาแล้วนะ เป็นเว็บข่าวที่สำเร็จรูปดีมากๆนะครับ แล้วถ้าใครต้องการทำเว็บไซต์ที่ดีไซน์ซับซ้อนขึ้นไปอีก ก็จะแนะนำ2ตัวครับ ก็คือไม่ Divi ก็ Elementor Pro นะครับ Divi เนี่ยก็ทำดีไซน์แบบ Elementor Pro ได้นะ แล้วก็มี Lifetime ด้วย แต่ว่า Elementor Pro เนี่ยด้วยความที่มันนิยมมากก็เลยไม่มี Lifetime นะครับ แต่ว่าเป็นแบบ 1,000 เว็บแทน 499 เหรียญ ก็ราคาก็แรงอยู่นะ อันนี้พูดตรงๆนะครับ แล้วก็อีกอันนึงถ้าทำเว็บไซต์ที่มีฟังก์ชันที่ซับซ้อนนะครับ ก็อาจจะใช้ตระกูล Jet Plugin ก็ได้ แต่นี้บอกก่อนนะ Jet Plugin เนี่ย เนื่องจาก Plugin มันมีเยอะมากเลยนะครับผม เราก็ต้องดูดีๆว่าเราจะใช้ตัวไหนดี และบางทีเนี่ยมันอาจจะมี บั๊กเบิกเกิดขึ้นได้บ้างนะ ซึ่งผมลองแล้วเหมือนกันนะ มันก็มีบั๊กบ้างนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้นะครับ ติดต่อแชทกับ Developer เนี่ยเขาก็ค่อนข้างตอบเร็วนะครับ ในค่ายธีมเหล่านี้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้หลายท่านคงจะมีธีมกันอยู่ในใจแล้วนะครับ ถ้าท่านใดมีคำถามนะครับ ไม่รู้ว่าจะเลือกธีมอย่างไรดีนะครับสำหรับเว็บของเราเองก็มาขอคำปรึกษาได้นะครับ คอมเมนต์มาเลยใต้วิดีโอ เดี๋ยวผมจะมาตอบแน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับลิงก์ทั้งหมดที่อยู่ในวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะโพสต์ไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ถ้าใครสนใจก็คลิกไปดูได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆของเราได้ดูกันด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วย เวลาที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีครับสำหรับในวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ